วันนี้ จะมาสอนวิธีทำ ผ้าพันคอ แบบสอดหรือแบบหูกระต่ายนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ ไม้นิดค่ะแล้วก็ไม้ที่ไม่มีที่เกลี้ยงแบบนี้แล้วก็เข็มโครเชต์เอาไว้เวลา ห่วงมันหลุดแล้วเราใช้เกาะ เริ่มต้นเลยนะคะ จะทิ้งด้ายไว้ประมาณ 5-6 นิ้วนะคะ ใช้พันที่ ไม้นิดแล้วก็มือจับ แล้วก็สอดมาเป็น2ห่วงนะคะ แล้วใช้ไม้อันที่สอง ถักนิดลงไป แล้วแถวนี้เป็นการเพิ่มห่วง ดึงออกมาเสร็จแล้วก็แทงไปที่ ห่วงนี้เอามาเกาะ แล้วก็ถัก ด้านนี้ ถักนิดแต่ไม่ต้องพันด้ายนะคะดึงออกมาเลย อันนี้นิด อันนี้ถึงแถวที่จะต้องเพิ่มอีกแล้วนะคะ แล้วก็เกาะที่ห่วง เหมือนเดิมค่ะเหมือนแถวแรก 1 2 2แล้วนะคะ 3 4แถวนี้ไม่ต้องเพิ่มค่ะ2 3 4จะเพิ่มข้างเดียวนะคะ ด้านนี้เพิ่ม ดึงห่วงออกมาแล้วก็เกาะไว้ แล้วก็ถักนิด 2 3 4 5 ด้านนี้ไม่ต้องถักดึงออกมาอย่างนี้เลยค่ะ เรามาทำต่อนะคะ เกาะมาแล้วก็มาใส่ตรงนี้ถักนิด นี่แล้วก็นิดตลอดแถวเลยค่ะ จะเห็นว่าเราเพิ่มแค่ด้านเดียวนะคะ อีกด้านเราถัก นิดธรรมดา นี่ค่ะก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เพิ่มด้านเดียวเพิ่มด้านนี้ ด้านนี้ถักนิดธรรมดานะคะ เดี๋ยวจะทำตอนที่สอง จะสอนวิธีแยก ห่วงซดแยกที่สอด ก็จะเป็นในรูปลักษณะอย่างนี้ เวลาเราสอดเข้าไปมันจะเป็น ก็ต้องติดตามต่อไปนะคะสนใจก็ ติดตามตอนต่อไปวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ